教えて教えてよその仕組みを。
อืมโอเค สวัสดีท่านผู้ชมที่หล่อเท่ทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ผม BUBULIGHTNING กลับมากันอีกเช่นเคยนะ กับคลิปในวันนี้นะก็เป็นคลิปสุดท้ายของเออเนื้อเรื่องเออเรียกว่า One Punch Man นะครับผม อี พี นี้นะก็ นะครับก็จะจบแล้วนะอีกนิดเดียวนะครับผมก็ กดติดตามให้ก็แล้วกันนะอืมแล้วก่อนอื่นกดลดอันนี้ก่อน ประมาณแปดแล้วกันโอเคนะครับผม อี พี สุดท้ายผมจะมาทำอะไรใช่ครับผมก็จะมาพามาทัวร์ map นะครับผมว่า map นี้มันมีอะไรบ้างนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องลงมานะก็จะมี map ข้างล่างนี้ก็ธรรมดาทุกคนน่าจะ จำได้กันนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะผมก็จะไม่ลงไปนะเพราะ กูไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยนะครับผมก็ถ้าใครอยากเห็นก็ไปดูคลิปกันก่อนแล้วกันนะอืมนะฮะ อันนี้ก็เป็นชุดกดผมได้มาจาก อี พี ก่อนนะครับที่ผมหามานะครับผม โอเคผมก็จะเอามาทำการแบบจัดเรียงให้สวยงามนะครับผม นะ โอเคนี่ครับผม ใส่รองเท้าเข้าไปปั๊บโอ้โหโคตรเท่โคตรคูล นะครับผม นะ อะไรวะเนี่ย เอ่อโอเค นะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บอืม ชึบชึบชึบ โอเคนะ ปึ๊บ โอเคหัวมังกรผมจะเอามาไว้ตรงนี้นะครับ อี พี ที่แล้วถ้าใครดูมาแล้วนะครับหลายคนอาจจะถามว่าไอพี่พี่ไม่ได้หัวมังกรไม่ใช่เหรอพี่ทำมันตกไม่ใช่เหรอเออใช่ครับผมทำมันตก แต่ว่าผมก็แบบ อ้อมไปเอาอีกอันหนึ่งนะครับคือมันจะมีหลายเรือนะครับ นะ ถ้าจะไม่ผิดมันจะมีหลายหลายหลายอันนะครับที่มันเป็นเรือลอยฟ้ามันมีหลายลำนะครับผม ซึ่งวิธีหานะครับผม คือโลก Ender Dragon เนี่ยนะครับอธิบายง่ายนะครับโลกโลก Ender Dragon เนี่ยนะครับผมมันก็จะคล้ายๆกับระบบสุริยะของเรานะครับผมระบบสุริยะของเราก็จะเป็นวงกลมนะครับล้อมรอบนะครับผมตรงกลางนะครับที่เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ของเอ่อ โลก Ender นะครับก็คือจุดที่มังกรอยู่นั่นเองนะครับผมซึ่งรอบๆนะครับก็จะแผ่ขยายออกไปนะครับผม ซึ่งเรือเนี่ยมันก็จะอยู่ขอบๆนะครับมีได้มากที่สุดน่าจะประมาณ กี่ลำวะน่าจะแปดแล้วมันก็สิบสองนะครับจากที่ผมศึกษามานะครับผมก็ นะครับซึ่งแต่ละลำก็จะมีหัว Ender Dragon กับปีก Elytra ให้นะครับผม เพราะว่าถามว่าทำไมเขาถึงทำมาเยอะนะครับก็เพราะว่า Elytra นั้นมันเป็นสิ่งที่ซ่อมไม่ได้นะครับเขาก็เลยต้องมาทำมาเยอะๆนะครับผม ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ โอเคครับก็เป็นความรู้นะครับผมที่มีมานานแล้วแหละนะก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็นั่นแหละนะครับผมอืม นะโอเคเล็กอย่างหนึ่งครับถ้าเราเอาเอ็นหัวหัวของเอ่อ dragon head หรือว่าหัวมังกรเนี่ยนะครับมาปักบน แท่ง redstone นะครับ ปากมันจะทำการขยับนะครับผมอันนี้หลายคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับน่าจะรู้กันอยู่นะ ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับน้องๆโอเค นี่จะเป็นปีกนะ อ่า ปั๊บโอเคนะครับผม อันนี้จะมีอะไรแล้วนะ แล้วก็ไข่ไข่มังกรผมจะเอาวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน นะฮะ อืม ปั๊บโอเคนะครับผม นะภาพที่สวยงามนะโอ้โหโคตรใช่อ่ะนะครับผมโคตรใช่แหละนะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอ้อันนี้ก็เป็นยาที่ได้มาจากอันนี้เนาะก็ นะครับผมตรงเหมืองก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะเพราะผมก็ไม่ค่อยหาอะไรนะพวกแร่มันคือมันไม่ค่อยจำเป็นนะคือถ้าเรามีชุดเกราะไซตามะแล้วก็ทำได้ทุกอย่างนะครับผมก็ นั่นแหละนะก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับผม โอเคก็จะมาพาดูด้านบนนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูมาจาก อี พี ที่หนึ่งนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นโต๊ะ enchant นะครับที่ยังทำไม่เสร็จนะครับผม ก็นะ <laughs> ก็ยังทำไม่เสร็จอยู่นะครับผม ก็ผมอาจจะแจก map นี้ก็ได้นะก็รอดูไปก่อนนะว่าผมจะแจกไหมนะครับสำหรับ map นี้ ผมว่าผมก็จะแจกอยู่แล้วนะ map เนี้ยเออยังไงผมก็จะแจกฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อแท่นเอ่อ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแท่นเขาเรียกว่าเอ่อ แบบแป๊บนึง โอเคนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแท่นที่เขาเรียกว่าผมทำมาไว้ตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งแล้วก็คือเอาไว้บอกว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ ซึ่งตอนนี้มันก็ <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรแล้วผมก็มีไอ้เข็มทิศเออไม่ใช่ดิอันนี้มันเป็นเข็มไอ้โลกมังกรนี่หว่าช่างมันเถอะนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นทางน้ำลงไปเป็นเหมืองที่แรกที่เราทำนะครับผมก็จัดไปนะ ก็นะครับผมหลายๆคนนะครับถามมาว่านะครับทำไมพี่ถึงไม่ใช้ mod Serious Mode นะครับ mod Serious Mode มันใช้ไม่ได้นะครับผมสำหรับของผมนะไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรนะครับ คือไอ้เจปังมันถามผมมาว่าทำไมไม่ลองใช้ดูใช่ครับผมก็จะมาบอกในคลิปนี่แหละคือมันมันบั๊กหรือมันอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมหรือว่าผมลง มอดผิดหรือแบบไม่ได้ใส่ Data Pack อะไรเพิ่มหรือเปล่านะครับผมคือ คือมันใช้ไม่คือมันใช้ไม่ได้อะครับทุกคนเข้าใจไหม คือคือแบบ มัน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 ใช้ไม่ได้นะเนี่ยดูนะ แป๊บนึงนะ อ่ะดูนะ เนี่ยเห็นไหม คือมันใช้ไม่ได้เว้ยนะครับผมคือมันใช้ได้ก็แค่ normal mode อย่างเดียวนะครับผมเนี่ย normal mode อย่างเดียวนะครับผม นะก็แค่นี้แหละนะครับก็ นะ ก็อย่าไปใส่ใจอะไรเลยนะครับผมคือผมเล่นในผมไม่รู้เหมือนกันว่าอาจจะอยู่ที่เวอร์ชันก็ได้ครับผมเล่นในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดศูนย์ นะครับผมไม่ใช่ดิ หนึ่งจุดสิบหกจุดสิบ จุดศูนย์ มั้งจำไม่ได้น่าจะจุดศูนย์แหละเออ นะครับมันก็เลยแบบ นะ มันอาจจะเวอร์ชันมันไม่ใช่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็เป็นว่าอย่าไปสนใจแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าผมจบเกมนี้ได้แล้วแล้วกันนะครับผมก็จัดไปนะครับ ถ้าใครอยากได้ map นี้ก็ ลิงก์ อยู่ใต้คลิปเลยแล้วกันนะครับผมอืม อาจเอออาจ อาจจะไม่ใช่ใต้คลิปก็ได้นะผมอาจจะใส่ไม่ได้คอมเมนต์นะครับคือบางทีพอผมลงคลิปนี้ไปแล้วผมอาจจะยังไม่ทำลิงก์ก็ได้นะครับก็รอดูนะครับว่าผมจะส่งลิงก์ไปที่คอมเมนต์ตอนไหนนะครับผม ก็รอติดตามกันนะครับผม นะ หรือผมอาจจะเอาลงชุมชนดีวะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันให้ทุกคนเลือกกันมาแล้วกันนะว่าจะให้เอาลงชุมชนหรือจะเอาไว้ใต้คลิปดีนะครับผมอืม แล้วแต่ความสะดวกนะ คือบางคนเขาอาจจะเบื่อลบ map ทิ้งแบบบางทีแบบพื้นที่เขาอาจจะน้อยเขาลบ map ทิ้งอะไรประมาณนี้เออแล้วเขาก็อาจจะมาโหลดใหม่อะไรแบบนี้เออนะครับผม ก็นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะนี่ก็ เสริมมาเป็นนาฬิกานะครับผม เป็นนาฬิกา เฉยๆนี่แหละเอาไปทำที่อะไรไม่รู้นะ โอเค นะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับผม ไอโต๊ะคราฟนี่จะทำช่องกูปิวอีกแล้วนะให้ตายดิ นะครับผม อันนี้ก็เป็นน้องเหมืองพุ่มนะครับผมโอเคนะครับบ้านข้างในก็จะมีประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นด้านบนที่ผมซึ่งผมไม่ได้ขึ้นมานานตั้งแต่ อี พี หนึ่งแล้วหรือเปล่าวะนะครับก็จะมี lodestone อยู่ตรงนี้ก็ ตัวนี้นะครับผมเอาไว้ค้นหานะครับผมเนี่ยมันก็จะชี้ไปที่ lodestone นะครับผม นะ นะครับผม ก็จะเป็นตำแหน่งบ้านของผมนะก็จัดไป นะครับผม นะตรงนี้ก็เป็นแปลงเกษตรนะครับซึ่งก็ นะมีวัตถุดิบเยอะแยะนะผมเก็บเกี่ยวไว้ผมอาจจะไม่ค่อยมีเวลาเก็บเกี่ยวเท่าไหร่นะเพราะว่าปกติผมกินแต่พวกเนื้อไงนะครับผม นะ โอเคก็มีอะไรอีกบ้างนะแถวนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเออแล้วก็หลุมที่ผมเคยบอกว่าผมขุดใช่ไหม ตรงนี้ก็กูยังไม่ได้ทำอะไรนะก็ เอาไว้เป็นปกตินะเป็นอนุสรณ์สถานด้านล่างก็มีหลุมที่ผมขุดอีกนะอืม นะ ถ้าถามว่าทำเพื่ออะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันคือมันว่างไงกูก็ ขุดหาแร่เนี่ยคือผมเป็นคนที่ชอบขุดแบบนี้ไงคือถ้าใครติดตามผมมาตั้งแต่เวอร์ชันก่อนๆเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่คลิปคลิปหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ผมลบไปแล้วแหละเออมันจะเป็นคลิปสอนหาเพชรนะครับซึ่งกูขุดเป็นห้องแบบนี้ลงไปถึงข้างล่างไอ้เหี้ยกู แล้วคือกูขุดลงไปแบบเนี้ย แล้วกูเจอเพชรอยู่แค่สองสามเม็ดไอ้เหี้ยมึงคิดดูดิแบบขุดไปทีละชั้งทีละชั้งเนี่ยขุดลงไปแบบเนี้ยเออเหี้ย นะครับผมแบบ โคตรแบบผมนี่แบบโคตรโคตรบ้าพลังไอ้กูขุดแม่งทั้งวันนะกูบอกเลยนะฮะ เออขุดแม่งยันโทรศัพท์แบตหมดยังมาชาร์จแล้วก็มาขุดใหม่เนี่ยเหี้ยแบบกูบ้าไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยอืม ไม่ต้องมาสนใจหรอกนะตัวนี้ก็ มีฟาร์มนะครับก็ซึ่งก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากนะผมก็ คือผมเลี้ยงไว้เฉยคือแบบผมเห็นคลิปคลิปหนึ่งเขาทำนะรู้จักพี่เต้ไหมเต้เส้นไฟไหม้เออมีคลิปหนึ่งที่เขาทำฟาร์มแบบเนี้ยเออผมก็เลยอยากทำตามไงเออแรงบันดาลใจไงเออนะครับ นะ ก็ก็ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะปกติกูก็มี ถ้าปกติผมก็มีดาบไฟแล้วก็ไปตบหมูอยู่แล้วนะผม นะ ก็เลี้ยงไว้เพื่อความสนุกเฉยๆแล้วมั้งก็มีไอ้ซอมบี้โง่ๆตัวนึง โอเค อันนี้ก็เป็นลุงวิลเลจเจอร์ที่เอาไว้แลกของของเรานะครับก็ไม่ต้องสนใจอะไรลุงแกมากนะครับก็เอาไว้แลก emerald นะครับซึ่งทำอะไรฮะอะไรก็ไม่รู้นะผมก็ทำไว้เพื่อความหล่อเท่นะ อันนี้ก็เป็นต้นไม้นะครับตอนแรกผมว่าผมจะตกแต่งเป็น ต้นคริสต์มาสนะครับต้นคริสต์มาสแต่ผมจะไม่ทำแล้วเพราะว่ามันน่าเบื่อนะครับผม อืมผมเอาเวลาไปขุดเหมืองนี่ก่อนอันนี้ก็เป็นสวนเบอร์รี่ของเรานะซึ่งก็ไม่ค่อยได้มาเก็บหรอกนะอืม นี่ก็เป็น เอ่อที่ไว้ต้นกระบองเพชรของเรานะครับก็ นะถามว่าทำเพื่ออะไรก็เอาไว้ฟาร์มเลเวลอะไรประมาณนี้เออก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่าปกติผมก็ไปตบ monster อยู่แล้วนะครับก็ตรงนี้ก็ นะเป็นฟาร์มอ้อยนะปลูกเป็นกำแพงไปเลยนะครับผมนะยาวถึงนี้ก็มีต้นฟักทองนะครับตรงนั้นก็เป็นหมู่บ้านอยู่ข้างๆนะครับผม ก็หมดแค่นี้นะครับสำหรับการรีวิวบ้านของผมนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้ช่องของผมไปสู่ หนึ่งแสน Subscribe ด้วยกันนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้กันนะใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ตามนั้นแหละนะครับผม นะก็ไม่ต้องวกไปวนมาอะไรมากก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผมบาย